สวัสดีครับผม Top of Sight นะครับผมสำหรับที่นี้นะครับเราก็จะมาเปิด Iconic Moment จูเวกันนะครับผมโดยวันนี้นะครับเรามาในงบ แปดพันสองร้อย ทองนะครับผมเป็น ไอ ดี ของ เอฟ ซี นะครับผมก็มาฝากเปิดกันนะครับโอเคนะครับผมก็แพ็คนี้นะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมแต่ว่าโด ซี เอฟ ยังไม่มานะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับผมส่วนฟีเจอร์ก็หมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับผมแพ็คข้างๆก็เป็นนากามูระนะครับผมอือหือเป้าหมายในวันนี้ก็จะมาเหมานี่แหละฮะทุกคนนะกดไปที่ดิบาร่าไปเลยแล้วกันนะครับสูตรแรกในวันนี้ครับผมทรายค้างสักสามวิจัดไปครับตัวแรกมาอื้อหือยังครับยังได้แค่ลุ้นครับผมมาดูกันนะครับว่าแปดทองเอ้ย แปดพัน ทองของเรานะครับจะเหมาได้หรือเปล่านะครับผมบางทีเนี่ยก็ไม่ได้บางทีก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะกันนะฮะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเพราะว่าผมเตรียมตัวแข่งรายการ PES World Cup อยู่นะครับผมรายการชิงแชมป์โลกนะฮะก็เดี๋ยวแข่งเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะมาอัพให้ดูกันนะครับว่าฝีมือของแต่ละคนในต่างประเทศนั้นโหดไหมนะครับผมผมเจอนี่มีทั้งพวกญี่ปุ่นเลยนะก็มีนะครับโอ้โหมาแล้วครับผมโอ้โหสามทีสามดอกครับมาครับตัวแรกเปิดประเดิมเป็นที่ใครครับเป็นเท้าขวาครับ Iconic Moment วันนี้เป็นเท้าขวาหมดเลยนะครับผมและก็เป็นผมยาวครับผมมีเคราแบบนี้เอ้ยเปียโรครับผมเอ้ยเปียเปียโลครับเปียโลโอ้ยเปิดประเดิมตัวได้ครับผมอังเกลเปียโลครับได้อยู่ครับผมโอเคสวยครับตัวแรกมาไวเลยครับผมสามทีเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้สูตรปาโลดิบาร่านะครับให้เหลือสัก เจ็ดพัน ทองแล้วกันนะครับผมมาโอกาสอีก แปดเก้า ครั้งนะครับมาดูฮะว่าปาโลดิบาร่าครับจะสามารถเอ่อเหมาได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะทำให้ไอคอนอีกตัวหนึ่งออกมาได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเรามาพูดกันต่อเลยนะครับเกี่ยวกับรายการชิงแชมป์โลกนะฮะก็คืออืมมีกัมพูชาด้วยนะครับมีที่ผมจำได้นะมีกัมพูชามีโอ้โหหลายประเทศนะทุกคนเดี๋ยวผมโพสต์ไว้ที่เพจ Facebook นะฮะ Top of Sight เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับมีประเทศอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้เขาก็ใกล้จะเริ่มแข่งแล้วนะน่าจะวันที่ห้ากันยายนนี้นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรนะฮะเดี๋ยวผมแข่งผมจะอัดมาให้ทุกคนดูเลยนะครับผมก็ฝากเชียร์ด้วยแล้วกันนะครับผมไปกันต่อครับผม ปาโลดิบาล่าปาโลดิบาล่านะครับโอ้โหฟองริเบอรี่ครับโอ้โห สุ่มได้ฟองริเบอรี่นี่คิดถึงอาเจนล็อกเบนเหมือนกันนะครับผม <laughs> คู่หูคู่หูบาเยิร์น ฟิลิกลามอีกคนฮะ มาสามวิ ขอจัดจ้านซะหน่อยไป มาดูกันนะครับ ตอนนี้ลุ้นบอลดำหน่อยแล้วกัน เฮ้ยบอลดำว่ะเฮ้ยเบอร์เจ็ด เฮ้ย ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโนโรนัลโดครับผมโห ที่ผมตกใจรู้ไหมทุกคนเพราะอะไรเพราะว่า อยู่ ใกล้ไอคอนเลยนะครับเป็นตัวที่แสกแนวแววไอคอนเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฮะ ดูครับ โอ้โห ดูดิ โอ้ช่างแม่งครับไม่เป็นไร ไปกันต่อครับปาโลดิบาร่าโอกาสเหลืออีกห้าครั้งครับผม let's go ฮึบ อือหือ เฮ้ยบอลดำอีกแล้วทุกคน ชิเลนี่ครับผม เอาว่ะ บอลดำมาอย่างนี้ก็ลางเริ่มมาอีกแล้วแหละครับผม ตามสูตรนะครับตามสูตรบอลดำเริ่มมาลางเริ่ม skip ไปครับ โอ้โหบอลทองมาว่ะ มาครับโอกาสปาโลดิบาร่าอีกเหลืออีกสามครั้งครับผมมาดูกันนะจะมาหรือเปล่านะฮะ ไอคอนสักตัวหน่อยมาที่ปาโลดิบาร่าโอ้ โอ้ยอิตาลีอีกแล้วครับ skip อ้าวมาไทยเดลิทบอลดำกันอีกแล้วอ่ะ บอลดำมาบ่อยนะ รู้สึกบอลดำมาบ่อยเหลือเกินนะครับผม เปาโล เจ้าเหลือโอกาสอีกนิดเดียวนะเฮ้ยทำให้มันดีหน่อยสิ นี่ไงโห มาว่ะทุกคนตัวที่สองครับผม มา ไม่ซ้ำนะน้อง สวยฮะ เท้าขวานี่ ผมเรียบร้อยครับผมพาวเน็ตเวทนะฮะ ผมทองครับผม เน็ตเวทครับผมไม่ซ้ำฮะ โอ้โหสูตร อ่าปาโลดิบาร่านะครับ แจ่มว่ะทุกคนตอนนี้เราเหลือ ตอนนี้เราเหลือเพียงเดลเปโลนะฮะ อังเคลเดลเปียโรนะครับผม ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองใช้สูตรดิปาโลดิบาร่าครั้งสุดท้ายกันดีกว่านะครับเผื่อมันจะมานะครับ จัดไปครับผม สายค้างเอ้ยมันไม่ไปแล้ววะเออนี่แหละมาหรือว่าอือ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสูตรกันดีกว่านะทุกคนนะ โอ้โห ลอง เลื่อนดูค่าพลังดูไหมอ่ะทุกคน ตอนนี้เราเหลือแค่เนี่ย เดี๋ยวเปียโรครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองเลื่อนดูค่าพลังดูนะครับ จัดไปครับผมไม่ต้องสายค้างนะฮะกดไปเลยครับผม ไปเฮ้ยมีค้างว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ยค้างแล้วทุกคน เอายังไงครับ ยังไง เฮ้ย โอ้โห ชอบจริงๆเลยครับผมไอ้ค้างเนี่ยค้างนานเกินไปนี่โอ้โหแต่ว่าค้างสักแบบ ช่วงจังหวะนี่มีลุ้นนะทุกคนนะผมเคยเป็นนะครับผมแบบมันค้างปุ๊บแล้วก็ตัดมาโอ้โห ฉากสีชมพูแวววาวเลยครับผมปัง เลโอเนลเมสซี่ร้อยสามครับโอ้โห ยังชอบเลย โอ้ย เดี๋ยวเราลองใช้กันอีกกันห้าร้อยทองนะครับผม ตอนนี้เราใช้ไปประมาณสองร้อยทองกันแล้วนะครับเหลืออีกเหลือโอกาสอีกสามครั้งนะครับผมสลับสูตรเลื่อนดูค่าพลังนะครับ ส่วนสูตรปอโลดิบาร่านะครับผมกดไปหนึ่งทีแล้วก็ซ้ายครั้งสามวิลองไปใช้กันดูได้นะครับอ่า นะครับผมคลิปนี้นะครับผมสูตรก็ เพื่อความบันเทิงนะครับทุกคนนะเออเราเปิดเพื่อความบันเทิงนะครับผมได้ก็ได้นะครับ ไม่ใช่สูตรอะไรมันไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งทีก็แตกแล้วนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม โอเคจัดไปครับ ยังไงโอ้โห สุดเรื่องค่าพลังผมผมพูดตรงนะ อันเนี้ยหลายคนคงได้นะแต่ผมแบบเลื่อนดูค่าพลังแล้วค่าพลังอีกมันก็ มันเหมือนแบบมันไม่ใช่เอ่อ มันมันไม่ชอบผมหรือเปล่าสูตรเนี้ย นะครับสูตรประจำผมหลักผมก็คือกดไปที่ตัวสุดท้ายแถวแรกแล้วกดคลายค้างสามวิ อันนี้คือได้แบบแทบจะทุกแพ็คเลยนะครับผม ก็พูดง่ายๆคือทุกแพ็คเลยนั่นแหละนะครับ ก็มีเอ่อแพ็คที่แล้วนะครับผมผมเอ่อเปิด กดเปิดแล้วกดข้ามไปเลยนะครับผมอันนั้น อันนั้นรีบนะฮะต้องมีงานนะครับผม โอเค นะครับผมก็ หมดไปนะครับ เดี๋ยวเราลองกดปาโลดิบาร่าอีกสักห้าร้อยทองแล้วกันนะครับผม โอเค เผื่อมันจะมานะถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวผมลองสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวลองกดโรนัลโดเอาเลยนะทุกคน โรนัลโดมันก็อยู่ใกล้ไอคอนนะ เดี๋ยวเราลองกดนะครับผมช่วงจังหวะประมาณ หกพัน ทองนะครับเดี๋ยวเราให้โอกาสปาโลดิบาร่าอีกอีกห้าร้อยทองนะครับมาดูกันนะครับว่า จะมาอีกหรือเปล่าเออจะมาอีกหรือเปล่าปาโลดิบาร่า มาครั้งแรกยังไม่มาแล้วนะครับ โอกาสครั้งที่สองครับผม จัดไปโอ้โห ยังขาวครับผม นี่นี่นี่เงียบไปเลยนะครับผมหลังจากที่สองตัวแรกมานะครับ ถ้ามาซ้ำนี่แบบโอ้โหอะไรวะ ไปครับผม เฮ้ยหรือลองกดโรนัลโดเลยวะทุกคนเฮ้ยยังดีกว่า เผาโรดิบาร่าไปก่อนแล้วกันนะครับเอาตามสูตรเรานะครับผม ปาบโอ้โห เออทุกคนนะ ก็ เออโหทุกคนแคลเวต แคลเวตบอลดำนี่ไงครับโอ้โหล้างเริ่มมาแล้วครับผม ล้างเริ่มมาแล้ว โคนามิว่ายังไงฮะปาโลดิบาร่าจะฉายหนังซ้ำอีกหรือเปล่าครับผม หนึ่งสองสามจัดไปครับผมเอาอังเกลเดลเปียโลโอ้โหเลยวะ ลงที่อิตาลีเช่นเคยครับผม มาครับปาโลดิบาร่าครับโอกาสครั้งสุดท้ายครับผม แม่ จะมาให้หรือเปล่าฮะจะมาให้หรือเปล่าครับปาโลดิบาร่าครับผม มามา เรียบร้อยครับผม โอ้โหเหลือเหลือแค่ตัวเดียวนะทุกคนคือตัวแรกในแพ็คนี้เลยนะครับนั่นก็คือเดลเปียโรนะครับ เอาไงดีทุกคนมา ตามที่เราคาดการณ์กันไว้ครับผมกดไปที่คริสเตียโนโรนัลโดหนึ่งครั้งแล้วแล้วก็ซ้ายครั้งสามวิจัดไปครับผม ลอง หนึ่งพัน ทองนะครับมาดูกันนะครับว่าจะมีสีชมพูออกมาให้เราได้รับชมกันหรือเปล่านะฮะ เหลืออีกเก้าครั้งครับผม ไปฮะโรนัลโด หนึ่งสองสามจัดไป ฮึบมาโอ้โห อุ้ย ตอนที่ผมเปิดอยู่ผมกระดิกเท้านะทุกคนมันเป็นอะไรไม่รู้มันตื่นเต้นเลยนะ มันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วไงทุกคนมันกระดิกเท้าอยู่อย่างเงี้ย ไปครับโรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโด โอ้โห โอ้โห ใครที่เอ้ย ดิบาร่าว่ะ เอาเรื่องกดกดดิบาร่าได้โรนัลโดกดโรนัลโดได้ดิบาร่า ชิเค เอาเรื่องจ้าทุกคน ก็ใครที่ หลงมาดูคลิปนี้นะครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะ โอ้โห บิลลิงแฮมครับผม เคเอาเรื่องจ้า มาโรนัลโด จัดไปพี่น้อง สามวิ เรียบร้อยครับ ขาวโพลนเลยครับผม ขาวโพลนเลยนะ โอ้โห มาครับโอกาสเหลืออีกห้าครั้งครับผมคริสเตียโนโรนัลโดครับ มา ว่าที่ตำนานแมนยูตลอดกาลครับ เรียบร้อยสิครับโอ้โห ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวผมจะใช้สูตรปาโลดิบาร่ายาวๆแล้วนะทุกคน เออผมจะใช้สูตรปาโลดิบาร่ายาวๆเลยนะครับถ้ายังไม่ได้นะ ไปโรนัลโดขออีกตัวหนึ่งนะเว้ยเรียบร้อยครับ เอาบอลดำมาว่ะทุกคน มาครับผมโอกาสเหลืออีกสามครั้งสุดท้ายครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับ จะไปน้องบอลดำมาแล้ว เองต้องมาแล้วนะเว้ย เดี๋ยวเบโร่โอ้ย มาว่ะทุกคน ตอนนี้ลุ้นแค่ เปียโรตัวเดียว เท้าขวาสวยไม่ไม่ไม่ผมยาวคือใช่เลยครับผมเปีย เยส เรียบร้อยครับผมว้าว เหมาสิครับโอ้โห เหมาอีกแล้วครับผม เทพแห่งการเหมาไว้ใจ TOP OFFSIDE ครับนี่เป็นไงครับทุกคนโอ้โห เหมากันอีกแล้วนะครับ โอ้ก็ลองไปใช้กันดูนะครับในสูตรเอ่อปาโลดิบาร่านะครับผมกดไปหนึ่งทีแล้วก็ซ้ายครั้งสามวินะครับผมดูผลงานในวันนี้ครับ โอเคนะครับผมแล้วก็โรนัลโดค้างสามวิด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมลองไปใช้กันดูได้นะฮะ ดูครับผมเปโร่นะครับผม อืมโอเคนะครับผมก็ฝากด้วยละกันนะครับผมฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม